วัสดีค่ะ ช่อง Noey Channel นะคะ วันนี้นะคะเนยจะพาทุกคนนะคะทำภาพการ์ตูนนะคะแบบนี้เลยนะคะ ใครที่มีภาพนิ่งของตัวเองอยู่แล้วนะคะ เราต้องการมาเปลี่ยนภาพนิ่งให้กลายเป็นหน้าการ์ตูนแบบนี้นะคะ ก็สามารถทำได้นะคะในแอปนะคะ picsart นะคะ มีวิธีการทำยังไงนั้นนะคะ ตามไปดูกันเลยค่ะ ให้เรากดเปิดนะคะแอป picsart ตัวนี้นะคะ ขึ้นมาเลยนะคะ ใครที่ไม่มีนะคะ สามารถไปดาวน์โหลดได้เลยนะคะ ใน Play Store นะคะ แล้วก็ iOS นะคะ ก็สามารถดาวน์โหลดได้เช่นเดียวกันนะคะ กดมาที่เครื่องหมายบวกสีม่วงข้างล่างนี้นะคะ เมื่อกดมาแล้วนะคะ ก็ให้ไปที่รูปภาพทั้งหมดนะคะ ด้านบนนะคะ เราก็จะมาที่แกลเลอรี่ของเรานะคะ ให้เลือกรูปภาพของเราขึ้นมาได้เลยนะคะ เมื่อเราได้รูปภาพของเราขึ้นมาแล้วนะคะ ให้เรามาที่เอฟเฟกต์ตรงนี้นะคะ แล้วก็ให้เราเลือก AI นะคะ ปัดหาเมนูด้านล่างตรงนี้นะคะ เสร็จแล้วมาที่รูปภาพรูปแรกอันนี้นะคะ จิ้มไปเลยนะคะ หน้าของเราจะเห็นได้ว่าเปลี่ยนเป็นรูปการ์ตูนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวจะจิ้มรูปที่2ให้ดูนะคะ รูปนี้นะคะ ก็เป็นอีกภาพหนึ่งนะคะ ใครชอบสไตล์ไหนนะคะ ก็สามารถเลือกเล่นได้เลยนะคะ ถ้าต้องการเซฟนะคะ ก็ให้มาที่มุมบนด้านบนนี้นะคะ จะมีเครื่องหมายถูกอยู่นะคะ แตะไปนะคะ แล้วก็กดลูกศรชี้ไปทางขวาอีกครั้งหนึ่งนะคะ เสร็จแล้วให้กดปิดโฆษณาตรงนี้นะคะ เราก็กดข้ามนะคะ ตรงนี้นะคะ แล้วก็กดบันทึกค่ะ รูปของเราไปอยู่ที่แกลเลอรี่เรียบร้อยแล้วนะคะ รูปก็เข้ามาในโปรแกรมเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็หวังว่านะคะ คลิปนี้นะคะจะเป็นประโยชน์นะคะ ก็ฝากกดติดตาม กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆนะคะ วันนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ